แค่มอง
คลินิกเอ็กซ์ตร้าผมนุ่มสวย น่ามอง น่าสัมผัส ไม่มีรังแค
อยากร้องไห้จริงๆพอพ่อบอกจะพาไปพิพิธภัณฑ์
ความมหัศจรรย์ของออสเตรเลีย อาจเปลี่ยนความคิดของคุณโดยสิ้นเชิง
อีกสักครู่ท่านจะได้ชมรายการสี่ทุ่มสแควร์ โปรดคอยติดตามชม
สาวคงเดียวของเจ้าของมหาเศรษฐีใหญ่เลยเป็นเจ้าของกิจกรรมเดินเรือทะเลนะมีเรือตั้งหลายหลายลำไว้ขนสินค้าแน่รู้รู้หรือเปล่าอ่ะ
ขี้ดื้อเด้อขี้ดื้อเด้อ
อาแอลลี่ทำไมเลือกเก่งกักอย่างนี้นะอ้วภูมิใจในตัวลี่จังเลย ใครวะ นั่นเรามาทำไม ลูกเต้าปล่อยไว้กับใครไม่รู้จักเลี้ยงขึ้นไปดูลูก เดี๋ยวจะให้เด็กรับใช้ยกสุนัขขึ้นไปให้ ทำไมลือต้องไปดีกับมัง คนที่ทำลายอนาคตลูกอัว และสมควรพบดีกับมังอย่างนี้เหรอ แอนนี่ เก่งมากนะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเฮียตื่นลุกขึ้น
แล้วเลิกบอกเตี่ยหรือยังว่าเลือกจะไปขออีเมื่อไหร่อ่ะฮะ
อั๊วก็ว่า อั๊วจะไปเลยนะ
ไปเลยเหรองั้นโอ้ไปด้วยนะนะโอ้อยากขึ้นเครื่องบินเต็มแย่แล้ว
แล้วอีตานี่อยากเล่นคนรวย
เมื่อต้องมาจากเมืองจีนนะโอ้นั่งเรือโอ้แย่เลยโอ้เมาครึ่งโอ้หัวซุกหัวซุงเลยไอ้ยาไอ้ยาโอ้อยากเห็นหน้าตามหาเศรษฐีนะว่าหน้าตามันจะอิ่มอับแบบไหนนะแล้วลูกสาวมหาเศรษฐีนะลูกสะใภ้โอ้ก็อยากเห็นว่ามันสวยหรือเปล่าตายแล้วโอ้อยากเห็นสักอย่างเลย
ระวังนะลูกระวังนะ
มีความสุขที่สุดเลยอ่ะ อ้าว โอ้ใจลกไปไหนอะ
ลองตกลงนะลูก
เดี๋ยวก็ล้มลงไปแล้วเนี่ยลูก หนุ่ยอย่าไปทำให้น้องตกไปนะ
อัวเองเนี่ยนะ ก็รักแอนนี่เหมือนลูกนะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้เข้ามาเนี่ยนะ มาช่วยดูแลกิจการเดินเรือของอัวด้วย
เออ เอ่อทำไมคุณโรเจอร์เข้าใจไปอย่างนั้นนะ กิจการที่เมืองไทยตอนนี้มันกำลังขยายใหญ่โตมากทีเดียวนะ
เอาไปกี้ เฮ้ย ลืมไม่ได้บอกว่ารู้จะแต่งงานแล้วต้องมาตั้งรกรากที่ฮ่องกงนี่มาช่วยเตี่ยดำเนินงานกิจการทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโรเจอร์ เพราะว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ เป็กกี้นะต้องไปอยู่บ้านฝ่ายชายสิ ไม่มีธรรมเนียมที่ไหนก็จะให้ผู้ชายมาอยู่บ้านผู้หญิงกันหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก
เออ เอาว่าเสียใจนะบอกว่า แต่งงานก็ไม่ได้
เตี่ยก็
แซ็กกี้ อาเบกกี้
เตี่ย หนูจะบอกเตี่ยให้นะถ้าเตี่ยไม่ยอมให้หนูแต่งงานกับเขาหนูจะหนีตามเขาไปคอยดูสิ
อย่าล้อเล่นนะอาเบกกี้นะ
โอ
แล้วจะเลือกไป้เนี่ยเออ
เดี๋ยวก็ล้มนะนะ
จะอยู่กับใคร
เตี่ยก็อยู่กับพวกดาราหนังกำลังภายในไงล่ะ เป็นเมียน้อยของเตี่ยฉันกี่คนแล้วล่ะ
เอ้ยนี่เตียหมายถึงคนที่จะมาดูแลกิจการแทนเตีย อาเบกกี้ หรือแต่งงานกับชาวฮ่องกงได้ไหม ฮะอีจะได้มาอยู่กับเราไง
หนูบอกเตี่ยแล้วไงหนูจะแต่งกับคนนี้หนูรักเขาค่ะ
อุ้ยใครไปเล่นน่ะ ใคร โอ้ยซีโซ่ป๊าป๊า
ตอแหล ตอแหลจัง
ป๊าป๊าไปเล่นที่ไหนกัน
ป้าที่ไหนล่ะ
ในบ้านนี่
แล้วมาเอาเอาฝามามาปิดไว้
เกือบเสียเรื่องอ่ะ ก็เตี่ยเราสิทำไปทะเลาะกับเขา อ้าว
ลูก
ว่ายังไงระวีคิดถึงคุณอาไหมครับ คุณอาซื้อขนมมา